ชื่นใจแล้วค่ะ เดินบ่ดังบ่ได้ย่างผ่านกันเนาะค่ะเนาะย่างไปย่างมากะเจอกันกับแวะทักทายกันค่ะ ต้องแอบไปดูบ่อยๆนะพี่ วันนี้ทั้งวันไม่ได้ไลฟ์พี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อ ช่วยดึงช่วยยู่กันเด้อค่ะเด้อ <laughs> จับมือกันไป ช่วยดึงช่วยยู่กันเด้อค่ะเด้อ <laughs> จับมือกันไป พูดดีคงเราคิดว่าน่าจะไม่นาน <laughs> ต้อง สวัสดีคุณชมพลจังเหลดน้องจ๊ะจ๋า <laughs> สวัสดีค่ะ จำได้เคยมาให้กำลังใจเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะคุณวีรศักดิ์นาทีเด้อค่ะ เพื่อนๆมาแวะทักทายกันได้เด้อ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคุณนงรักพระพรหมเนี่ย <laughs> สบายดีไหมคะคุณนงรัก ตัวน้อยรับแล้วบ่ตัวน้อย กินข้าวยังน่ะ มามาเอาขนมกันหน้ากินข้าวแรงกินขนมแทนจ้ะ <laughs> ขอบคุณนะคะเด้อที่แวะเข้ามาทักทายค่ะ สู้กับงานเนาะค่ะ จ้าพี่สมมาตรขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ อาบน้ำพักผ่อน มีพี่น้องป้องไปมาหาหลายๆนี่ก็รู้สึกอบอุ่นเนาะค่ะเนาะ รู้สึกมีแรงมีพลัง <laughs> สบายดีค่ะ <laughs> ก็นี่แหละค่ะก็สู้ๆ เห็นหนึ่งดวงตาบ่รู้ผู้ใดเนาะ <laughs> โอเคค่ะพี่ถึงแล้วนะพี่กันว่า อีกสองนาที ค่ะ สบายดีไหมพี่ ไม่ อ๋อ อืมเก่งมากเก่งมาก ไลฟ์ทุกวันใช่ไหมคะ ที่ที่เนี่ยอ่ารับออกออกแบบด้วยออกแบบทำกรอบพระค่ะ อ่าสิ่งวัตถุมงคลก็ เมื่อวานนี้ก็ตกหนักหนักมากๆวันนี้น้ำมันมันมีรองพื้นอยู่แล้วใช่ไหมวันนี้ก็ตกลงมาใส่อีกเพื่อนที่แวะเข้ามานะคะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาทักทายนะคะเนาะขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ วันนี้รู้สึกอบอุ่น สวัสดีค่ะวันนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมพี่เลยนะ ไม่ทักทายพี่เลยฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆย่างผ่านไปผ่านมากับแวะทักทายกันได้ด้วยค่ะ <laughs> เยี่ยมนะชีสวัสดีคุณกนกวรรณ คุณกนกวรรณถึงบ้าน สวัสดีด้วยค่ะสวัสดีคุณกนกวรรณ คุณกนกวรรณถึงบ้านเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาแล้วออกไปแล้วก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ก็ทานข้าวดึกเหมือนกันนะเนี่ย สองทุ่ม ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะเด้อแวะเข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ นาทีด้วยค่ะ เพื่อนๆมา แวะทักทายกันได้เด้อ สวัสดีคุณชมพลจังเหลดน้องจ๊ะจ๋า <laughs> สวัสดีค่ะ เสร็จเนาะก่อนที่เราจะโพสต์ เอ่อเราต้องกดทุกทุกครั้งใช่ไหมคะที่ว่าไม่ลบตลอดไป คุณล่า สวัสดีค่ะ ล่ามาแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> น่าน่าจะเพื่อน นั่งยิ้มก่อน <laughs> พี่นี่ก็ <laughs> สู้ค่ะสู้สู้อยู่แล้วสู้ไม่ถอย <laughs> แต่ก็ไม่รู้จะสู้ถึงไหนเนาะค่ะเนาะ แต่ก็พยายามสู้ จ้าพี่สมมาตรขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ อาบน้ำพักผ่อน สามารถทำได้เราทำเกี่ยวกับพวกนี้อยู่ค่ะ มองเดียวกันค่ะ สู้ๆค่ะสู้ๆทุกคนค่ะ <coughs> สู้ไปน้ำกันเนาะ ขอบคุณนะคะพี่อนุชิต ขอบคุณเพื่อน แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะแวะเข้ามาทักทายกัน เก็บเวลาเก็บนาทีเก็บชั่วโมงน้ำกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่กินข้าวแลงแล้วค่ะมีกินขนม ไปกับงานเนาะค่ะเนาะ ทั้งงานหลักทั้งงาน เสริม สู้ไปด้วยกันมาเด้อเพื่อนๆกินน้ำกัน เก็บเวลาน้ำกันค่ะ เก็บเวลานาทีน้ำกันนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจกดไลค์กด มัน เป็นยังไงอะพี่ ไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดาย <coughs> หลวงพ่อพัด นครสวรรค์นะคะนะ เอาเรือน้อย ทานข้าวกันหรือยังคะข้าวเย็น ได้หยังกินเนาะมื้อแลง ขอบคุณนะคะกับเพื่อนๆทุกคน ที่แวะเข้ามาทักทาย